สวัสดีครับคนผู้ชมนะครับ ตอนนี้ FanLakorn Thai ขอแนะนำละครใหม่ทางช่องเจ็ดกรงน้ำผึ้งออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนายนนี้นะครับ เรื่องนี้นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และพระพาย รมิดา ตระกูลติวเป็นตระกูลทรงอิทธิพลชื่อดังของภูเก็ตที่ทำธุรกิจเมืองแร่ เมื่อภาพหลังธุรกิจจะประสบปัญหา นายเมืองติวหรือติวเหลงก็ไม่ยอมแพ้ หันมาทำธุรกิจรังนก โรงแรมรีสอร์ทรวมถึงตึกแถวจนร่ำรวย ติวเหลงมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่สร้างตัวมาด้วยกัน แต่เพื่อนของเขากับลูกชายอายุสั้น เหลือเพียงหลานชายของเพื่อนที่ยังเป็นทารก ติวเลงจึงรับมาอุปการะและรักเหมือนหลานชายแท้ๆ พร้อมตั้งชื่อให้ว่าฉลำพล ติวเลงมีน้องชายชื่อติวสุข ส่วนติวสุขมีลูกชายชื่อศักดิ์นรงค์ ติวสุขกับศักดิ์นรงค์รู้สึกว่าติวเลงลำเอียงรักฉลำพลมากกว่า ทำให้ติวสุขมีปากเสียงกับติวเลงบ่อยครั้ง เรื่องใหญ่ที่สุดคือการให้ฉลำพลดูแลธุรกิจรังนกที่ตนเองหมายปอง จนกระทั่งวันหนึ่งติวเลงถูกฆาตกรรม และมีคนเห็นอากุยคนงานในบ้านลอบวางระเบิดรถของติวเลง ชายยุทธคนสนิทของติวเลงที่ช่วยเลี้ยงฉลำพลมาตั้งแต่เด็ก คาดว่าเป็นฝีมือของติวสุขที่วางกรอบกรองทุกอย่าง เมื่อรู้ว่าอากุยหลบหนีไปที่นาน ฉลำพลจึงไปตามล่าตัว อากุยยิงปืนใส่ฉลำพลเพื่อหนีเอาตัวรอด ขณะนั้นมีมัคคุเทศก์สาวคนหนึ่งพานักท่องเที่ยวผ่านมาและเกือบโดนลูกหลง ฉลำพลเข้าไปช่วยเธอไว้ และมีเหตุจำเป็นทำให้เขาต้องจูบเธอเข้า หญิงสาวตกใจจนหมดสติ เมื่อรู้สึกตัวผู้ช่วยของเธอจึงบอกว่าเห็นคนที่ไล่ยิงกันหายเข้าป่าข้างทางไปแล้ว ฉลำพลกลับมาบอกชัยยศว่าอากุยพลัดตกภูเขาและน่าจะไม่รอด ชัยยศจึงรับปากจะให้คนของเขาจับตาดูติวสุขเพื่อหาหลักฐานเอาผิด คืนนั้นชลัมพลบังเอิญเห็นกระดุมเม็ดหนึ่งหล่นลงมาจากเสื้อของเขา ชายหนุ่มจำได้ว่าเป็นกระดุมของมัคคุเทศก์สาว พอนึกถึงวีรกรรมจุนจุนและจูบของเธอแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเธอน่ารัก แต่เมื่อยังมีภารกิจสำคัญต้องจัดการ ชายหนุ่มจึงตัดใจไม่คิดเรื่องส่วนตัวอีก เมื่อถึงวันเปิดพินัยกรรมญาติทุกคนมากันครบ แต่ทนายบอกว่ายังขาดสายน้ำผึ้งกับน้ำเหนือภรรยาลับกับลูกชายวัยห้าขวบของติวเลงที่มีสิทธิ์ฟังพินัยกรรม ติวสุกไม่พอใจเขาไม่เคยรู้ว่าติวเลงมีภรรยากับลูกนอกสมรสอยู่นอกบ้านแต่ก็ใช่จะเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากติวเลงเป็นคนมากรัก ยิ่งภรรยาหลวงมีลูกไม่ได้ ติวเลงจึงมีข้ออ้างในการพาภรรยาคนที่สองสามสี่เข้ามาในบ้านเสมอ ทว่าทุกคนไม่ทันมีทายาทก็มีเหตุให้ต้องตายไป ใครๆต่างก็ว่าเป็นฝีมือคนนายใหญ่ที่เพิ่มตายด้วยโรคหัวใจ ก่อนที่ติวเลงจะเสียชีวิต ระหว่างที่รออยู่ทนายได้รับแจ้งว่ารถทัวร์ที่สายน้ำผึ้งเดินทางมาประสบอุบัติเหตุ การเปิดพินัยกรรมจึงต้องหยุดไว้ก่อน ทนายขอตัวกลับไปดูเธอโดยมีชัยยุทธตามไปด้วย วันต่อมาชลัมพลได้รับข่าวว่าน้ำเนื้ออาการแย่เป็นเจ้าชายนิทรา ส่วนสายน้ำผึ้งยังไม่ได้สติ ชลัมพลจึงเดินทางไปเยี่ยมทั้งสองที่โรงพยาบาล แต่เมื่อมาถึงกลับได้รู้ว่าสายน้ำผึ้งความจำเสื่อม แถมยังมีคนลอบเข้ามาฆ่าถึงโรงพยาบาล หญิงสาวตกใจกลัวไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ เมื่อกระทั่งเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาล ชลัมพลจึงตัดสินใจเข้าไปดูในห้องแล้วก็ต้องตะลึงเมื่อเห็นว่าสายน้ำผึ้งคือมัคคุเทศก์สาวคนนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันต่อได้ในละครกรงน้ำผึ้งที่ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเจ็ด FanLakorn Thai ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆของ FanLakorn Thai ที่ลงใน YouTube ทุกๆวันด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ